จะเป็นอย่างไรถ้าเราสามารถฝึกหุ่นยนต์สุนัขเหมือนกับสุนัขจริงๆครับ แต่หุ่นยนต์ลูน่าสามารถทำสิ่งนั้นได้ บริษัท Intuicell สตาร์ทอัพในสวีเดนพัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งมีระบบประสาทดิจิทัลสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้เหมือนมนุษย์หรือสัตว์อื่นๆครับ และแทนที่จะป้อนข้อมูลจำนวนมหาศาล แต่ผู้พัฒนาใช้วิธีการให้ผู้ฝึกสุนัขมาช่วยฝึก ให้เรียนรู้จากการฝึกมาประมวลผลข้อมูล ทั้งการเดิน หมอบ นอนกลิ้ง หรือให้ตัดสินใจทำงานบางอย่าง บริษัทเตรียมปรับปรุงให้หุ่นยนต์สามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมสุดขั้ว เช่นในอวกาศ ใต้ทะเลลึก หรือพื้นที่เสี่ยงจากภัยพิบัติต่างๆ และหากต้องไปอยู่บนดาวอังคาร ผู้พัฒนาก็หวังว่ามันจะเรียนรู้ได้เองเมื่ออยู่ในสถานการณ์นั้นครับ